โอเคนะครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยช่อง brees Channel นั่นเองแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะแปลกใหม่หน่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าพี่มาในแนวเกม Roblox นั่นเองนะครับผมใน map นะครับผม Blox Fruits นั่นเองนะครับบอกเลยว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าคลิปนี้ พี่เปิดเป็นคลิปแรกนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาแจกโค้ดสำหรับน้องๆที่สายฟรีนะครับพี่ก็ไปหาโค้ดมาจาก ทั่วอ่าสารทิศ แบบไปหามาหลายหลายทั่วทิศทั่วทางมากนะครับเพื่อจะมาแจกน้องๆนั่นเองนะครับก็จะเป็นข่าวดีเลยสำหรับสายฟรีเนาะนะครับผมวันนี้เนี่ยพี่แบบเปิดประเดิมคลิปแรกเลยไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะครับช่วงนี้กำลังศึกษานะครับผมช่วงนี้กำลังศึกษาใครมีแท็กติกดีๆนะครับวิธีการปั๊มโวกปั๊มเวลอะไรต่างๆนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมเนาะคลิปนี้เนี่ยจะมาไม่ค่อยยาวนะเพราะว่าพี่จะมาเน้นที่แจกโค้ดอย่างเดียวนะครับแล้วก็จะมาอธิบายในส่วนเรื่องของทำไมพี่ถึงมาเล่นเกมนี้นั่นเองเนาะนะครับจะได้แบบรับทราบกัน ทั่วทั้งคลิปนั่นเองนะครับผมมาก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกทางด้านของโค้ดดีกว่านะครับมีทั้งโค้ดอ่า exp นะครับ exp แล้วก็จะมีโค้ด Restat อะไรอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูเลยแล้วก็น้องๆก็ใส่ตามได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คอมเมนต์นี้ด้วยละกันเนาะสำหรับโค้ดนี้ที่หลุดออกมานะครับพี่ก็จะมาหามาให้นะครับหามาโอ้โหหลายแบบหลาย หลายช่องทางมากนะที่พี่หามาเนาะหามาจะแบบเออมาทำคลิปนี้เลยละกันนะสำหรับแจกโค้ด Roblox นั่นเองนะครับใครชอบกดไลค์ใครคิดว่าใช่กดแชร์ได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวพี่แจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับสำหรับโค้ดแรกก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับอ่ะพี่ก๊อปมาใส่แล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็กดใส่ตรงนี้เลยนะครับตอนแรกจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมกดปุ๊บนี่แล้วก็กดใส่ปั๊บแล้วก็กดลองครับผมเรียบร้อยโค้ดแรกใส่เรียบร้อยครับผมสำเร็จเรียบร้อยเข้ามาเรียบร้อยละนะครับเฮ้ยเวลาเพิ่มมาละเฮ้ยโอเคไปโค้ดที่โค้ดที่สองกันเลยโค้ดที่สองก็จะเป็นโค้ดนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตก๊อปมาก่อนนะ โอเคแล้วก็มาใส่ปั๊บ โอเคพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครไม่สะดวกพิมพ์คัดลอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็กดใส่เรียบร้อยโค้ดที่สองเฮ้ย ใส่ได้จริงด้วยใส่ได้จริงด้วยแล้วประเด็นคือพี่แบบแม่งเล่นครั้งแรกไงไม่รู้อีโหนอีเหน่ไงมาใส่ไปเลยปั๊บโค้ดที่สามโอเคนี่ใส่ไปแล้วไม่เป็นไรเราก็ผ่านไปเรื่อยๆนะครับมาโอเค โอเคไปเริ่มไปเรื่อยๆเรียบร้อยโอเค ถ้าโค้ดไหนใส่ไม่ได้เราก็ข้ามไปเรื่อยๆครับผมอ่าใส่มันครบโอเคปั๊บโอเคใส่ไป อ่าอันนี้ใส่ไปแล้วโอเคถึงโค้ดไหนละ แล้วก็โค้ดอันนี้ มาอันนี้เป็นโค้ดง่ายๆเลย เจ ซี ดับเบิลยู เค เรียบร้อยอ่ามาว่ะมาว่ะใส่ไปเรื่อยๆมา ใครอยากได้ก็ใส่ตามพี่ได้เลยนะครับใส่พี่แนะนำใส่โค้ดที่มันได้นะ นี่เรียบร้อยโอ้โห มีโค้ดอะไรบ้างวะเนี่ยโค้ดเยอะเลยนะครับหลังจากแจกโค้ดเสร็จเดี๋ยวพี่ก็จะไปปั๊ม แป๊บยังไงไปลงเล่นต่อไปศึกษาข้อมูลต่อนะครับผมนี่เรียบร้อยโอ้ย ได้เยอะจังวะได้เยอะจังวะมาใส่เรื่อยๆใส่เรื่อยๆเดี๋ยวพี่จะไปหาโค้ดจากต่างชาติบ้างจากอ่าหลุดจากไทยบ้างนะพี่ไปหามาให้นะครับผมเนาะในส่วนนี้เนาะเพราะว่าจะได้แบบใส่กันทุกคนไงนะครับผมมา โค้ดไหนไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมอ่าเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆโอเคปั๊บ อันนี้ใส่ไปแล้วโอเคหาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะแบบเออปึ๊บนี่ได้อีกแล้วโอ้โหมาโค้ดไหนไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ตามพี่นะใส่เฉพาะโค้ดที่มันได้นะเออใส่ที่มันโค้ดได้นะปั๊บโอ้โหได้อีกแล้วโค้ดอะไรวะเนี่ย โอ้ยมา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  ใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆอันนี้โค้ด sub to game เอ่ออะไรวะน่ะ robot โอเคใส่ไปนี่ปึ๊บเฮ้ยได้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 เฮ้ย exp คูณสองเป็นสองชั่วโมงกว่าแล้วเฮ้ย มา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 ใครชอบคลิปนี้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเออพี่มาคลิปแรกด้วยอันนี้หมดอายุไม่เป็นไร โอเคใส่อันใหม่ไป ต่อต่อเลยต่อเลยต่อเลยมา ปึ๊บใส่ไปปั๊บเรียบร้อยโอเคมา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยังมีอีกเยอะยังมีอีกเยอะเราใส่ไปเรื่อยๆเราใส่ไปเรื่อยๆ ปั๊บ นี่เรียบร้อยเออว่ะ มาว่ะมาว่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรา อันไหนใส่ได้เราก็ใส่ไปเรื่อยๆครับปึ๊บโอเคนี่ได้อีกแล้ว อุ้ย exp คูณสองเป็นสามชั่วโมงแล้ว เฮ้ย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 โคตรดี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 โคตรโคตรดีมาใส่ต่อได้อีกแล้ว โอ้ย ได้อะไรวะเนี่ยใครรู้คอมเมนต์บอกพี่ทีโอ้โหพี่แม่งโคตรมือใหม่เลยอะ เอาจริงพี่โคตรมือใหม่เลยนะเพิ่งมาเล่นวันแรกเลยนะเนี่ย นะครับเดี๋ยวจะศึกษาข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วก็หาของมาแจกเรื่อยๆนะครับแล้วก็อาจจะแจกของฟรีไปเรื่อยๆนะสำหรับ Roblox นะครับผมนะเฮ้ยบอกเลยว่าพี่เล่นวันแรกก็สนุกแล้วอ่ะเออใครมีแท็กติกดีๆวิธีการแบบปั๊มเวลดีๆนะครับผมเนาะแบบว่าหาหาเวลยังไงขึ้นไวๆหรือว่าหาเงินยังไงขึ้นไวๆเนี่ยคอมเมนต์บอกพี่ได้แนะนำพี่ได้นะนะครับเพราะว่าพี่ก็มือใหม่เหมือนกันเนาะนะครับเนี่ยดูเลเวลพี่เดี๋ยวเลเวลเจ็ดอยู่เลยนะครับมาใส่ไปเรื่อยๆมา อ่าไม่รู้ว่าได้กี่โค้ดแล้วนะนะครับเนี่ยแต่พี่หามายี่เท่าไหร่ยี่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดโค้ดนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับหมดไปแล้วนะครับใครที่ ใส่ได้โค้ดไหนก็ บอกเพื่อนๆต่อด้วยนะครับโค้ดไหนใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่นะครับโค้ดไหนใส่ไม่ได้ไม่ต้องใส่นะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะขออธิบายในส่วนที่พี่มาเล่นเกมนี้นะครับพี่ก็เห็นแบบสตรีมเมอร์เขามาเล่นเยอะไงก็แบบอยากลองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นน้องๆชอบกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เปิดโหวตไงเปิดโหวตว่า มีอ่าน้องๆชอบเกมไหนบ้างนะครับผมนะน้องๆชอบเกมไหนบ้างพี่ก็เปิดโหวตทีเนี้ย พี่แบบตั้งโพสต์ไว้อะไรวะ Roblox นะครับ Roblox อันที่อันที่สองหรืออันที่สามว่ะโอ้โหน้องๆโหวตเยอะมากนะครับน้องๆชอบเล่นกันนะครับพี่เลยเฮ้ย ทำ Roblox ดีไหมวะนะครับเห็นน้องๆชอบเยอะกันนะครับผมแล้วก็ส่วน Free Fire ก็อาจจะนานๆทำที่นะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าน้องๆจะชอบคลิปแบบนี้หรือเปล่านะครับถ้าใครชอบก็คอมเมนต์มาเลยนะครับคอมเมนต์มาเลยพี่จะได้ทำต่อไปเนาะแล้วก็จะมาแบบ สอนแท็กติกต่างๆมาแจกโค้ดต่างๆเนาะจะจะได้แบบ สายฟรีจะได้ถูกใจในช่องพี่นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะแบบส่วนมากจะทำเป็นสายฟรีแหละนะครับเกมไหนก็ช่างนะครับส่วนมากเนี่ยพี่จะชอบทำเป็นสายฟรีซะส่วนใหญ่นะครับแต่เกมนี้เนี่ยพี่ก็อยากจะทำสายฟรีแหละนะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงแรกเริ่มไงเนี่ยเห็นไหมช่วงแรกเริ่มแบบเออเริ่มทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับใครมีแท็กติกดีๆนะครับแนะนำพี่ก็ได้นะไม่ว่ากันไม่ว่ากันเพราะว่าพี่ก็เพิ่งหัดเล่นนะครับตอนนี้ก็คือแบบกำลังหากลุ่มนะครับกลุ่ม Roblox นะครับเพื่อจะแบบศึกษาข้อมูลว่าเขาเล่นยังไงวะทำยังไงยังจะหาเงินยังไงประมาณเนี้ยนะครับผมเนาะแล้วก็ หาผลหาอะไรยังไงนะพี่กำลังศึกษาช่วงเนี้ยนะครับใครมีแท็กติกดีๆหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็พี่เห็นเขาขึ้นเรือกันเนี่ยเขาทำไงเออเขาซื้อยังไงอ่ะคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาข้อมูลที่น้องคอมเมนต์เนี่ยลองมาปรับใช้ดูมาศึกษาดูนะครับใครมีความรู้ในด้านนี้ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมเนาะนะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะพี่มาแจกโค้ดนะครับที่ได้มาจากโหหลายที่หลายทางเลยนะครับก็เลยเอามาแจกต่อนั่นเองนะครับผมเนาะบางโค้ดก็ใส่ไม่ได้บางโค้ดก็ใส่ได้ก็ตามนั้นแหละโค้ดไหนใส่ไม่ได้น้องๆไม่ต้องใส่นะครับโค้ดไหนใส่ได้ก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยดู exp คูณสอง สามชั่วโมงครึ่งนะครับโอ้โหโคตรคุ้มโคตรดีครับใครสายแบบปั๊มเลเวลเนี่ยนะครับอยากได้เลเวลเยอะๆเนี่ยเอานี้ไปใส่เลยเอาโค้ดนี้ไปใส่เลยบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับใครชอบเกมนี้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยละกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ